สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เยียวยากลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง กลุ่มไหนได้เท่าไหร่ ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เช็คด่วนเลยค่ะ วันโอนเงิน เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง งวดประจำเดือนมกราคม และเดือนอื่นๆ ด้วยกรมบัญชีกลางนะคะ จะโอนเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยคนพิการ และเงินอุดหนุนบุตร ดังนี้ เงินอุดหนุนบุตร โอนเงินให้เด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปี จำนวน หกร้อย บาท ธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ทุกวันที่ สิบ เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมนี้จนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และสำหรับเบี้ยผู้พิการนะคะ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีได้ หนึ่งพัน บาท อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย บาท สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินเบี้ยผู้พิการ โดยโอนเข้าบัญชีผู้พิการคนละ แปดร้อย บาท ในวันที่ สิบ มกราคมค่ะ และสำหรับเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุ เดือนละ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท โดยจ่ายเป็นขั้นบันไดดังนี้ค่ะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพ แปดร้อย บาท อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท และสำหรับคุณสมบัติผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ ต้องเป็นสัญชาติไทย มีอายุ ห้าสิบเก้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ในกรณีที่ทะเบียนราษฎร์ระบุเฉพาะปีเกิด ให้ถือว่าบุคคลนั้นเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนั้น เช่นเกิดพ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ให้ถือว่าเกิดวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ขอรับเบี้ยตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการ หรือสิทธิประโยชน์จากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือเทศบาล อบต. ได้แก่ ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ และสำหรับตารางการจ่ายเงินของเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ จะจ่ายทุกวันที่ สิบ ของทุกๆเดือน เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ